สีมงคลสำหรับคนวันศุกร์นั้นจะเป็นสีอะไรในปีหน้าที่จะทำให้คุณมงคลนะครับโหรเอกจะใช้ไพ่อี้จิงในการทำนายให้คุณฟังครับ วันนี้ครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับที่เป็นสีมงคลนะครับมาดูกันครับไพ่ที่ได้นั่นก็คือไพ่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับมีแต้มอยู่ห้าแต้มด้วยกันนะครับชื่อไพ่คือ Social Harmony นั่นเองนะครับซึ่งแปลว่าคุณนะครับใช้ธาตุดินในการที่จะเสริมพลังนะครับดินก่อเกิดทองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสีที่เป็นสีมงคลจึงกลายเป็นสีในธาตุดินก็คือสีน้ำตาลหรือ earth tone นั่นเองนะครับจะทำให้คุณนั้นนะครับเกิดสิริมงคลได้เป็นอย่างดีครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับสีต้องห้ามนะครับสำหรับคนวันศุกร์นั้นก็ไม่พ้นนะครับที่จะเป็นสีแดงนั่นเองครับเพราะว่าจะเป็นสีที่อาจจะทำให้เกิดปัญหากับคุณนะครับในเรื่องของสุขภาพและก็หัวสมองด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นสีที่ควรระวังและไม่ควรใช้ก็จะเป็นสีแดงนั่นเองครับ
ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับแล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ